ตอนนี้ MrHotsia ก็อยู่ที่ร้าน ชื่อร้านอะไรนะ เกี๊อดฟั่งเกี๊อดฟั่งนะครับ แล้วก็อาหารขึ้นชื่อคือหมูสตู นี่ครับหมูสตูเขาจะหมูปรุงอย่างนี้ครับ ผมสั่งหมูสตูแล้วก็ หมูกรอบนะครับ นี่ครับดูเขาทำหมูสตูก่อนนะครับหั่นหมูกรอบน่ากิน ทำใหม่ๆแน่เลย สุดยอดครับ ชวบ หมูสตูก็ราดน้ำอย่างนี้น้ำสตู โอ้เยอะครับ เรียบร้อยครับฮอตเซียครับเดี๋ยวไปชิมกัน เพลงชาติจบพอดีครับ ตอนนี้ผม MrHotsia อยู่ที่ร้านเกี๊อดฟั่ง อ่านก่อนเกี๊อดฟั่งเก้าห้องครับ อร่อยมานาน 50 ปีอยู่ที่ ตลาด อยู่ที่ถนนนางงามนะครับ จังหวัดสงขลา ก็ มีคนแนะนำผมว่าให้มาเดินที่ถนนนางงาม แล้วก็กิน ขนมค้างคาวนะครับ ก็มีคนบอกว่าให้มากิน สตู นะครับ หมูสตูนะครับ หมูสตูหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ดูใกล้ๆได้เลยครับ ก็จะเป็นน้ำสตูราดไปบนหมูที่เขาทำ รสชาติออกมาแล้วนะครับ หมูต้ม ปรุงรสแล้วก็ราดด้วยน้ำสตูแบบนี้ครับ หมูสตู เขาเรียกว่าข้าวสตูก็ได้นะครับ คือกินข้าวกับสตู และอย่างคือหมูกรอบที่นี่ทำใหม่ๆนะครับ ดูแล้วน่ากินมาก แล้วราดด้วยซอสก่อนนะครับ โอเคครับ ชิมครับ ขั้นแรกต้องชิมเปล่าๆก่อนครับ น้ำสตูรสชาติเป็นยังไง มันไม่เหมือนกับสตูของฝรั่งนะ มันออกหวานๆแล้วมีเครื่องเทศด้วย แล้วหมูล่ะ รสชาติเป็นยังไงครับ อร่อย ผ่านแล้วครับ เดี๋ยวผมลองกินกับข้าว เขาบอกว่าต้องกินกับข้าว หมูครับ ตักมาครับจวบ แล้วก็น้ำจิ้มนี่ครับ ที่นี่ก็เป็นน้ำจิ้มแบบนี้นะ น้ำจิ้มแบบ คล้ายๆกับน้ำส้ม
เอาน้ำอะไรบ้างคะ
ใส่พริก เดี๋ยวก่อนแป๊บน้ำเปล่าขวดนึงครับ นี่ครับ ครับ เด็ดขาดมาก มันเป็นน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มหอยแครงครับ อร่อยครับ อร่อยจริงครับ หมูสตูครับจิ้มหมูกรอบให้ดูชิ้นหนึ่งกัน เห็นขายดีมากนี่มีหลายชิ้น ที่เขาวางขายอยู่หมูกรอบ จิ้มน้ำจิ้มสูตรเดียวกันเลยครับ น้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มหอยแครง เปรี้ยวๆส้มๆอ่ะ สุดยอดครับหมูสตู ข้าวสตูคำเที่ยวสะใจครับ